สวัสดีค่ะ น้องเพลงค่ะ ใครมีปัญหาแบบน้องเพลงบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเช็คกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาหน้าโปรไฟล์กันก่อนนะคะ แล้วกดที่จุดไข่ปลาสามจุดค่ะ แล้วให้กดไปที่คำว่าสถานะโปรไฟล์ค่ะ แล้วเลือกสามารถแนะนำโปรไฟล์ได้ค่ะ แล้วเลือกที่การสร้างรายได้ค่ะ แล้วเราจะพบว่าไม่มีการละเมิดการสร้างรายได้ใด ๆ เลยค่ะ แต่จะมีการแจ้งเตือนว่าไม่สามารถสร้างรายได้ในเนื้อหาบางส่วนได้ ให้เรากดย้อนกลับไปที่หน้าจอหลักของเรานะคะ จากนั้นให้เราเข้าไปที่แอป Google Chrome ค่ะ แล้วให้เรากดค้นหาค่ะ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ค่ะ ถ้าใครยังไม่กดล็อกอินให้กดล็อกอินก่อนนะคะ ถึงจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ กดที่ไข่ปลาสามจุดนะคะ แล้วเลือกที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ เข้าไปแล้วให้กดที่ขีดสามขีดค่ะ ให้กดไปที่ดูเพิ่มเติมค่ะ เลือกคำว่า Meta ค่ะ เลือกที่การสร้างรายได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเจอปัญหาที่ไม่สามารถเช็คได้ในหน้าโปรไฟล์ตอนแรกนะคะ นี่คือวิธีการเช็คเบื้องต้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ